ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตของ Blackpink ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ ATLANTA ซึ่งเวลาที่โน่นกับที่ไทยต่างกันประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง ซึ่งในวันที่ สอง ของที่โน่นก็จะตรงกับวันที่ สาม ของไทยเราก็คือพรุ่งนี้ และจากข้อมูลที่ออกมานะคะ บอกว่าสาวๆ Blackpink จะทำการเช็คระบบเครื่องเสียง Sound Check ตอนประมาณตีห้าเช้าๆเลยตามเวลาในไทยนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเริ่มคอนเสิร์ต แฟนๆของ Blackpink นะคะ ถ้าจะตื่นมาดู Sound Check ของสาวๆเขานะ ก็คงจะต้องเข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อที่จะตื่นมาตอนตีห้ามารับกำลังใจโมเมนต์ดีๆจากสาวๆ Blackpink เขา และตอนนี้อยากให้เหล่าแฟนๆของลิซ่าและก็ Blackpink มาร่วมโหวตให้กับสาวๆเขากันนะสำหรับงานมามา สองพันยี่สิบสอง งานโหวตนี้นะคะ จะเหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้น กับสาขาที่ Blackpink เข้าชิงก็คือ Worldwide Fan Choice นะคะ และก็มีอีกงานก็คืองาน เอ็ม ที วี Europe Music Award งานนี้นะคะมีชื่อเข้าชิงทั้งวง Blackpink และก็ลิซ่าสำหรับวง Blackpink นะคะเข้าชิงสาขา Best Video กับเพลง Pink Venom และก็วง Blackpink กับ Lisa ก็เข้าชิงสาขา Best K-pop นะคะ ซึ่งคลิปสอนการโหวตแอดก็เคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าแฟนๆคนไหนสนใจจะโหวตและก็ทำไม่เป็นนะคะ ก็สามารถไปหาดูได้นะ เพราะว่าวิธีการโหวตของงานนี้คือง่ายมากๆ แฟนๆคนไหนที่สะดวกโหวตนะคะ ก็อย่าลืมไปโหวตให้ลิซ่าและก็วง Blackpink กันเยอะๆนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าและก็ Blackpink แค่นี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ